ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของประจำวันที่ 16 เดือนเมษายนวันนี้ครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมี 2 ทีมครับที่จะแย่งตัวทางด้านบุญทวีเข้าไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้าเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็เกิดเรื่องน่าเหลือเชื่อขึ้นเลยครับเมื่อ 2 ทีมคู่แข่งในปทุมดาร์บี้ครับอย่างทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดและ BG ปทุมครับกำลังให้ความสนใจแข่งตัวหลักของเมืองทองยูไนเต็ดครับอย่างทางด้านบุญทวี เทพวงศ์ที่เขาเองครับกำลังที่จะหมดสัญญากับกิเลนผยองแต่ก็ยังไม่มีการขยายออกไปเลยครับโดยในขณะที่ทางด้านเจ้าบอลบุญทวี เทพวงศ์นั้นครับก็ได้เข้ามาคัดตัวและติดทีมเกณฑ์พยองครับในชุดเยาวชนโดยอยู่ในทีมรุ่นเดียวกับทางด้านเจ้าเคนครับพิชาอุทราวงศกรชัยคุณเทวินและทางด้านเจ้าตาสุพรปีนักกาตาโพครับซึ่งเจ้าตัวครับก็เคยที่จะเกือบย้ายไปอยู่กับทางด้านสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาได้ด้วยเพื่อที่จะแข่งขันแย่งตำแหน่งแบ็คขวากับรุ่นพี่รายอื่นเลยครับแต่ซึ่งในขณะเดียวกันครับแต่ว่าเขาครับถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับหลายทีมครับถึง 5 ครั้งกับหลายสโมสรครับทั้งนครนายก FC นนทบุรี FC พัทยายูไนเต็ดบางกอก FC และอุดรธานี FC ก่อนจะเป็นตัวหลักให้กับเมืองทองยูไนเต็ดครับตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นมาเลยครับและล่าสุดครับทีมงานครับก็ได้รับข้อมูลออกมาเลยครับว่าทั้งแบงคอกยูไนเต็ดและ BG ปทุมครับก็พร้อมที่จะเจรจากับเจ้าตัวเพราะด้วยค่าเหนื่อยที่ไม่สูงมากนักครับทำให้ทั้งสองทีมมั่นใจเลยครับว่าจะสามารถรับมือในการจรดปากกาคว้าตัวในรับรายนี้ได้อย่างแน่นอนเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับตรงในเครดิตเว็บไซต์ของทางด้าน e-King News กันด้วยครับเวลาสุดได้ออกมาอัปเดตเลยครับว่าทางด้านปราสาทสายฟ้าครับเตรียมที่จะแยกทางกับกองหน้าทีมชาติคองโกครับโดยนักเตะกำลังที่จะหมดสัญญาพอดีหลังจบฤดูกาลนี้ 2022 เลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นครับทีมจ่าฝูงในศึกบอลรีโวทดีครับได้ตัดสินใจครับที่ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านโจนาธาน โบลินกิครับกองหน้าทีมชาติคองโกเป็นที่แน่นอนเลยแหละครับโดยสัญญาก็จะหมดลงหลังจบฤดูกาล 2022 นี้แหละครับซึ่งโดยกองหน้าวัย 28 ปีนั้นครับย้ายมาอยู่กับปราสาทสายฟ้าครับเมื่อช่วงเลกที่ 2 ในซีซั่นที่ผ่านมาครับก่อนที่จะมีส่วนสำคัญครับพาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้ทันทีโดยสถิติครับยิงไปถึง 18 นัดรวมทุกรายการเลยครับในขณะที่ฤดูกาลนี้ครับแม้ว่าทางด้านโบลินกิครับจะยิงไป 6 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากทุกรายการแต่เขาครับก็ถูกโยกไปเล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งซ้ายซึ่งก็ไม่ถนัดครับแต่แม้ล่าสุดครับทางด้านปราสาทสายฟ้าครับตัดสินใจครับที่จะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปและเตรียมจะแยกทางกันโดยดีครับหลังจบฤดูกาล 2022 นี้แหละครับและทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านโจนาธาน โบลินกิครับก็กำลังที่จะช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดลุ้นคว้าทริปเปิลแชมป์เป็นฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันโดยในส่วนของรีโวทริกขอเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นครับจาก 4 นัดก็จะคว้าแชมป์สมัยที่ 8 มาครองได้ทันทีส่วนฟุตบอลถ้วยช้างเอเบครับและรีโวดีครับก็อยู่ในเส้นทางการรอบรองชนะเลิศของสโมสรนั่นเองนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่3ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐกันหน่อยครับเมื่อวานที่ผ่านมาครับได้เดินทางไปอำลาทัพฉลามชลครับหลังแสดงสปิริตลาออกไปเมื่อวันที่ 10 เมษายนที่ผ่านมาเลยครับโดยหลังจากที่ทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐนั้นครับกุนซือวัย 55 ปีครับได้ตัดสินใจครับลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนของชลบุรี FC ครับเนื่องจากไม่สามารถพาทีมไปสู่จุดหมายที่ตั้งเอาไว้ได้ครับและสโมสรครับก็ได้แต่งตั้งโค้ชอดุลหลาโซครับรับบทเป็นกุนซือขัดตาทัพในช่วงโค้งสุดท้ายซะก่อนเลยครับโดยล่าสุดเลยครับเมื่อวันที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาครับช่วงเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมาครับทางด้านโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐครับได้เดินทางไปยังสนามฝึกซ้อมของชลบุรี FC เทรนนิ่งกราวด์ครับเพื่อที่จะอำลาทัพฉลามชลที่ได้ลงสนามฝึกซ้อมประจำมื้อแรกครับหลังหยุดพักในช่วงเทศกาลสงกรานต์พร้อมกับส่งมอบเจ้าหน้าที่ให้กับทางด้านโค้ชอดุลลาโศกเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่เลยครับโดยล่าสุดเลยครับทางด้านโค้ชเตี้ยครับยังยืนยันผ่านรายการของทางด้านสุขศักดิ์สิทธิ์เลยครับหรือทางด้านสุขศักดิ์สิทธิ์สิงห์ตัวทองครับผู้จัดการของฉลามชลตนครับยังไม่มีแผนที่จะไปคุมทีมอื่นเพราะยังมีตำแหน่งที่ปรึกษากับสโมสรชลบุรี FC อยู่และถือเป็นเวลาที่ดีครับที่จะไปเรียน Pro License เพิ่มเติมอีกด้วยเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านชลบุรี FC ครับก็จะบุกไปเยือนลำปาง FC ครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดลำปางหรือหนองกระทิงครับในวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนครับคิกออฟเวลา 18:30 น.เลยครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่ทางฝั่งของทางด้านศุภชัย ใจเด็ดและซามูเอลโรซากันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการครองสถิติที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้เลยครับโดยในขณะเดียวกันเลยครับสื่อในการเก็บรวบรวมสถิติครับได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อผู้เล่นในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาลนี้ครับที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดเมื่อนับรวมทั้งจำนวนประตูครับและการทำแอสซิสต์หลังผ่านการแข่งขันไปได้ 26 นัดเลยครับและสำหรับ4อันดับครับผู้ที่มีส่วนร่วมกับประตูมากที่สุดในศึกไทยลีกในฤดูกาลนี้ครับก็จะประกอบไปด้วยทางด้านศุภชัย ใจเด็ดครับหรือเจ้าอาร์มครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ยิงไปแล้ว16 ประตูกับ4แอสซิสต์รวม 20 ประตูอันดับที่1ครับร่วมเลยครับซามูเอลโรซาครับจาก PT ประจวบครับยิงไปแล้ว14 ประตูกับ6แอสซิสต์รวมแล้ว 20 ประตูอันดับที่3ครับแฮมิลตันโซเรสครับการท่าเรือ FC ยิงไปแล้ว15 ประตูกับ4แอสซิสต์รวม 19 ประตูและอันดับที่4ครับดานิโลอาเวสครับจากชลบุรี FC ยิงไปแล้ว13 ประตูกับ4แอสซิสต์รวม 17 ประตูด้วยกันเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ